เรื่องเล่าผี ตอน เจอดีที่อินเดีย สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน เราชื่อเอิงเอย และเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้ ก็เป็นประสบการณ์ที่เรา เคยได้ไปพบเจอมาด้วยตัวเอง คือย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนั้นเรากับเพื่อนๆ เพิ่งเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย เรามีเพื่อนสนิทอยู่สองคน คนแรกนั้นเป็นผู้หญิง เขาชื่อว่าตอง ส่วนอีกคนที่เป็นผู้ชายนั้นชื่อเฟิร์ส พวกเราสามคนตกลงกันว่า หลังเรียนจบ จะพากันไปเที่ยวที่ต่างประเทศ และประเทศที่พวกเราจะไปกันนั้น ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ท้าทาย และน่าสนุก นั่นคือประเทศอินเดีย โดยเรากับเพื่อน ต่างก็หาข้อมูล และหาที่พักกันอยู่นานพอสมควร ก่อนที่จะตัดสินใจบินไปเที่ยว ตอนถึงวันที่จะบินนั้น แม่ก็มาส่งที่สนามบิน และได้ให้พระเครื่องกับเรามาองค์หนึ่ง แม่บอกว่า ไปเที่ยวต่างแดน พกของแบบนี้ไปด้วย จะได้อุ่นใจ จากนั้นเรากับเพื่อน ก็ขึ้นเครื่องบิน มุ่งหน้าไปยังประเทศอินเดีย พวกเราไปถึงที่นั่น ตอนเวลาบ่ายโมง แล้วเรากับเพื่อน ก็นั่งรถไปยังโรงแรมที่จองไว้ พอถึงห้องพัก เราก็จัดข้าวของต่างๆ ซึ่งเรากับตองจะพักอยู่ห้องเดียวกัน ส่วนเฟิร์สนั้น เขาอยู่อีกห้องหนึ่ง จากนั้นพวกเราก็พากันลงไปหาอะไรกินแถวนั้น พอถึงตอนประมาณสองทุ่ม เรากับเพื่อน ก็ชวนกันกลับโรงแรม พอมาถึงโรงแรม เราก็รีบเข้าไปอาบน้ำ เพราะเราเพลียมากจากการนั่งเครื่องบิน และออกไปหาของกิน ทั้งฝุ่น ทั้งแตรรถ ทั้งอะไรก็ไม่รู้ มันดูวุ่นวายไปหมด แต่ก็สนุกไปอีกแบบ จนเราอาบน้ำแต่งตัวพร้อมที่จะเข้านอนแล้ว จู่ๆ ตองก็เดินมาถามว่า เธอเปิดน้ำที่ฝักบัวไว้ทำไม ซึ่งเราก็ยืนยันว่า ก่อนออกจากห้องน้ำเราก็ปิดสนิทดี ตองก็ทำหน้างุนงง และก็พูดว่า เออ ช่างมันเถอะ คงไม่มีอะไรหรอก พอถึงตอนสี่ทุ่ม เฟิร์สก็มาเคาะห้อง แล้วถามพวกเราว่า มีอะไร ทำไมไม่โทรมา ทำไมต้องมาเคาะประตูกันเสียงดังขนาดนี้ ตอนนั้นเรากับตองก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปเคาะ พวกเรากำลังจะนอนกันอยู่แล้ว แต่เฟิร์สก็ยังยืนยัน ว่ามีคนมาเคาะประตูห้องเขาจริงๆ พอพูดคุยกันเสร็จแล้ว พวกเราก็แยกย้ายกันเข้านอน โดยก่อนนอน เราก็ไม่ลืมที่จะสวดมนต์ ซึ่งตอนที่เราสวดมนต์อยู่นั้น มันก็มีเสียงหัวเราะ ดังขึ้นมาเบาๆ พอเราสวดมนต์เสร็จ ก็ถามตองว่าหัวเราะทำไม ตองเขาก็ทำหน้างง แล้วพูดว่า เปล่า เรายังไม่ได้พูดอะไรเลย เรากำลังจะเคลิ้มหลับอยู่แล้ว พอตองตอบมาอย่างนั้น เราก็เลยเลิกคิดต่อ เข้าใจว่าคงจะหูฝาดไปเอง จากนั้นเราก็ล้มตัวลงนอนหลับไป ในช่วงตอนกลางดึกของคืนนั้น เราก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกว่ามีคน เอามือมาจับที่แขนเรา แล้วบีบแขนเราแรงมาก เราเลยลืมตาขึ้นมาดู ก็ปรากฏว่ามันเป็นเงาของผู้ชายร่างใหญ่ มายืนจ้องหน้าเราอยู่ เราตกใจมาก เลยร้องกรี๊ดออกมา จนตองที่นอนอยู่ข้างๆเขาสะดุ้งตกใจตื่น แล้วถามเราว่าเป็นอะไร เราจึงเล่าถึงสิ่งที่ได้พบเจอให้ฟัง ตองเลยพูดปลอบใจเราว่า ไม่มีอะไรหรอก เธอคงแค่ละเมอน่ะแหละ นอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้า จากนั้นเราก็พยายามข่มตานอน เพราะตอนนั้นมันก็เป็นเวลาตีสามกว่าๆแล้ว พอถึงตอนเช้า เราก็พยายามคิดทบทวน ถึงสิ่งที่ได้พบเจอมาเมื่อคืน และได้เล่าเรื่องที่เจอมาให้เฟิร์สฟัง เฟิร์สเลยบอกว่า เมื่อคืนเขาก็โดน แต่มันมาเป็นลักษณะของเสียงผู้หญิง ทั้งกรี๊ดทั้งร้องไห้อยู่ข้างๆ แต่เฟิร์สเป็นคนที่ค่อนข้างจิตแข็ง และไม่ค่อยกลัวอะไรแบบนี้ จึงพยายามปล่อยผ่านไป แล้วพวกเราสามคน ก็ออกเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ วันนั้นกว่าที่พวกเราจะกลับเข้าโรงแรม ก็ตอนสามทุ่มแล้วล่ะ พอมาถึงห้อง ขณะที่กำลังเปิดประตูเข้ามาในห้องเสร็จแล้ว เราก็ได้เหลือบไปเห็น เป็นเงาของผู้ชายคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ข้างๆเตียง เราเลยสะดุ้งนิดหน่อย จนตองถามว่าเป็นอะไร เราเลยตอบว่าเปล่า จากนั้นพวกเราก็พากันเข้าไปในห้อง แล้วแยกย้ายกันทำกิจวัตรของตัวเอง ขณะที่เรากำลังจะคล้อยหลับ ตอนนั้นเราได้นอนหันหน้าไปตรงหน้าต่าง จู่ๆเราก็เหลือบไปเห็นว่ามันมีเงาคน มาโผล่อยู่ตรงหน้าต่าง เราเลยตกใจมาก และลองตั้งสติดูอีกครั้ง ก็ยังเห็นเงานั้นอยู่ ตอนนั้นเรารู้สึกขนลุก และพยายามสวดมนต์อยู่หลายรอบ จนเงาดังกล่าว ค่อยๆเลือนหายไป เราเองที่ยังตกใจไม่หาย เลยหาอะไรในโทรศัพท์ดู จนกระทั่งผล็อยหลับลงไปอีกครั้ง แล้วคืนนั้น เรานอนหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ พอมารู้สึกตัวอีกที ก็เหมือนว่ามีคนมาสะกิด เราเลยลืมตาตื่นขึ้นมาดู ปรากฏว่าเป็นตอง ตองกำลังนอนน้ำตาคลอ แล้วกระซิบบอกกับเราว่า อย่าหันไปมองนะ มีคนมองเราอยู่ เราเองก็ตกใจ และคิดว่านั่น คงเป็นผีตนเดิมแน่ๆ เรากับเพื่อน เลยพยายามช่วยกันสวดมนต์ จนในที่สุด เราก็หลับลงไปอีกครั้ง กว่าจะตื่นอีกที ก็ตอนเช้าแล้วล่ะ เช้านั้น เราเห็นตองกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์ เราเลยพูดขึ้นมาว่า เป็นไงล่ะ เมื่อคืน โดนเหมือนกันใช่ไหม ตองก็ตอบว่า สงสัยต้องหลอกให้ครบคนมั้ง หันไปทางไหนก็ยืนมองตลอด เราเลยบอกว่า ต้องไปวัดทำบุญแล้วแหละ จากนั้นเราก็อาบน้ำแต่งตัว เพื่อที่จะพากันไปวัดทำบุญ ตอนที่พวกเราไปถึงวัดนั้น พี่คนที่ขับรถมาส่ง ก็บอกราคาค่าโดยสาร โดยเขาบอกว่า พวกเรามากันสี่คน คิด หนึ่งพัน รูปี คิดเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยกว่าบาท เราจึงบอกกับคนขับรถว่า พวกเรามากันสามคน จะคิดเงินสี่คนได้ยังไง คนขับก็บอกว่า ก็พี่คนนั้นที่มาด้วย เขาบอกว่าให้ส่งตรงนี้ และคิดเงินได้เลย พวกเราที่ได้ฟังอย่างนั้น เลยได้แต่ทำหน้างงๆ สุดท้ายก็เถียงกับคนขับรถไม่ไหว ตองเลยบอกว่า จ่ายจ่ายไปเถอะ สรุปแล้ว เราก็รีบจ่ายเงิน และก็ไปทำบุญกัน พอทำบุญเสร็จ ก็ไปหาของกิน และกลับโรงแรม คืนนี้ เราเองก็คิดว่า น่าจะได้เจอดีอีกแน่ๆ เราเลยตัดสินใจ กินยานอนหลับไปเลย ซึ่งก็หลับลึกจริงๆ เรามาตื่นอีกที ตอนใกล้จะตีห้าแล้วล่ะ แต่จนแล้วจนรอด เราก็ยังหนีไม่พ้น เพราะผีผู้ชายตนนั้น ได้มาปรากฏตัวให้เราได้เห็นอีกแล้ว คราวนี้ เขามายืนอยู่เป็นตัวเป็นตน จากนั้นก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆ แล้วพูดว่า
ชุกริยา
ซึ่งแปลความได้ว่า ขอบคุณ ตอนนั้นเราตกใจมาก จนกรี๊ดออกมาเสียงดังลั่น ทำให้ตองที่นอนอยู่ข้างๆตกใจตาม ตอนนั้นเราร้องไห้ แล้วพูดว่า คืนสุดท้ายก็ยังมาให้เห็นจนได้ ตองก็ปลอบใจเรา และพูดว่า นี่คงเป็นความท้าทาย และฝึกความอดทนมากๆสินะ กับการมาเที่ยวในทริปนี้ พอถึงตอนเช้า เรากับเพื่อนก็ไปเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม ก่อนกลับ เราตัดสินใจถามพนักงานไปว่า ที่นี่มีอะไรไหมคะ พนักงานก็ตอบกลับมาด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉยว่า หมายถึงผีใช่ไหมคะ ชั้นที่ลูกค้าพักอยู่นั่นน่ะ สามห้องที่อยู่ติดกันกับที่ลูกค้าพัก มีหมดเลยค่ะ พอรู้อย่างนั้น เราก็ตกใจมาก จากนั้นก็ถามไปว่า แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก เขาเลยบอกว่า ทีแรกไม่คิดว่าลูกค้าจะเจอ เพราะเรื่องมันผ่านมานานมากแล้ว พนักงานเลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อเจ็ดปีก่อน ได้เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น โดยหนึ่งในห้องพัก ชั้นที่พวกเราอยู่กันนั้น ได้มีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่ง ซึ่งเกิดจากอาการหลอนยาเสพติด และเขาได้พังประตูของห้องข้างๆที่มีคนพักอยู่ จากนั้นก็เข้าไปยิงคนในห้องพักทั้งสองห้อง จนเสียชีวิต ซึ่งเหตุการณ์นั้น นับได้ว่าเป็นการฆาตกรรมครั้งใหญ่สำหรับโรงแรมแห่งนี้ และโรงแรมก็ได้ทำการปิดข่าว ซึ่งลูกค้าที่ได้เข้าพัก ก็มีคนเจอบ้าง ไม่เจอบ้าง และก็มีพวกเรานี่แหละที่โดนผีหลอก แล้วมาเล่าให้เขาฟัง พนักงานโรงแรมยังบอกอีกว่า เขาอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว และคงไม่ยอมไปไหนง่ายๆ เพราะเคยทำพิธีมาหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่ยอมไป ส่วนโรงแรมก็ยังเปิดให้บริการตามปกติ พอพนักงานเล่าจบ เราเลยพูดว่า มันคงเป็นความโชคร้ายของเราสินะ ที่ต้องมาเจอดีอะไรแบบนี้ ยังดีที่เขามาขอบคุณ ที่พวกเราทำบุญไปให้ แต่มายืนจ้องแบบนี้ เราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ หัวใจจะวาย พนักงานเลยกล่าวขอโทษเรา ส่วนเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร และเดินทางกลับประเทศไทยตามที่กำหนด และพอกลับมาถึงเมืองไทย เราก็ไม่ลืมที่จะเล่าเรื่องที่เจอให้แม่ฟัง แม่ก็บอกกับเราว่า พระที่แม่ให้ไปคงจะช่วยลูกได้ประมาณหนึ่ง เพราะถ้าไม่มีของดีติดตัว ป่านนี้เราคงจะเป็นอะไรมากกว่านี้แล้วแหละ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็เป็นประสบการณ์หลอนๆ ที่ครั้งหนึ่ง เรากับเพื่อน ได้ไปพบเจอมาในต่างแดน และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆ จากคุณเอิงเอย ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ